คือตัวนี้เป็นน้ำปลาที่เป็นตัวพิเศษขึ้นมามีการปรับสูตรที่มันไม่ใช่จาก original แล้ว ดังนั้นในสองตัวนี้ตอนนี้เป็นดาวรุ่งที่กำลังได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ ตัวปัจจุบันเนี่ยที่เป็นดาวรุ่งจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นสองตัวนี้เป็นตัว Light กับตัว Selected
สองตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนขวดอื่นๆเลยค่ะพี่โจมีความพิเศษยังไงเหรอคะ
คือตัวนี้เป็นน้ำปลาที่เป็นตัวพิเศษขึ้นมา มีการปรับสูตรที่มันไม่ใช่จาก original แล้ว มันจะเป็นตัวที่มีความเค็มต่ำเหมาะกับผู้คนปัจจุบันเนี่ยที่ดูแลเรื่องสุขภาพ ไม่จำเป็นต้องป่วยนะ ไม่ต้องป่วยก็กินได้ ดูแลสุขภาพเรื่องความเค็มไม่อยากกินเค็มมากเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลย ส่วนคนที่เน้นความอร่อย หรือเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่ไม่ชอบความเค็มของน้ำปลาจัดเนี่ยตัวนี้มันจะมีความเค็มความหวานกลมกล่อม ซึ่งตัวนี้ก็จะตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ๆมากกว่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย ควบคุมอาหารอะไรเงี้ยจะเหมาะกับตัวนี้ ดังนั้นในสองตัวนี้ตอนนี้เป็นดาวรุ่งที่กำลังได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ ถ้าปรุงอาหารตัวเดียวจบนี่ต้องเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้มีความเค็มความหวาน สมมุติเราทำกะหล่ำปีผัดน้ำปลาตัวนี้ตัวเดียวเลยใส่เข้าไปไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อื่นๆแล้ว มีใส่น้ำมันแล้วก็ผักลงแล้วก็เอาตัวนี้เหยาะแล้วก็ผัดผัดผัดปุ๊บออกมาอร่อยเลย
อ๋อแบบที่เชฟเขาบอกว่ามีน้ำปลาขวดนี้ขวดเดียวก็สามารถทำกับข้าวได้หลายเมนูโดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอื่นเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ หรือจริงๆเอาไปทำน้ำปลาพริกก็ดีนะ หรือเอาไปคลุกข้าวคลุกขนมจีนเนี่ยยิ่งอร่อยเลย คือมันจะได้ความเค็มความหวาน ซึ่งเด็กๆเนี่ยชอบมาก โดยเฉพาะตัวเนี้ยเด็กๆเนี่ยชอบกินกับไข่เจียว ไข่ดาว ไปคลุกขนมจีน เด็กๆชอบกินขนมจีนคลุกน้ำปลานะก็ไม่รู้ทำไมทุกยุคทุกสมัยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ตัวนี้เอาไปทำเนี่ยเขาชอบมากเลยเด็กๆ